ว่าไง เมืองจิวเจียงเสื่อมโทรมจนถึงจุดที่แม้แต่โลกใต้ดินก็สามารถมีอำนาจได้ ไม่กลัวว่านายจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้หรือไง พ่อหนุ่ม พูดจาระวังหน่อย เก็บปากของนายไว้กินข้าวดีกว่านะ ในตอนที่ฉันอยู่บนถนน นายยังเล่นดินเล่นโคลนอยู่เลย
ในฐานะนักรบที่ทรงพลัง บอสฮงสามารถใจเย็นได้ในทุกสถานการณ์ใช่ไหม ฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณชูยังไม่ปรากฏตัว
คุณชูสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ ผมจะกล้าไปถามเรื่องธุระกงการของเขาได้ยังไง คุณโจมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับคุณชูหรอ
ไม่ ก็ไม่เชิง ฉันแค่กำลังคิดถึงเขา และชูหยานหวังก็มีแซ่เดียวกัน แค่อยากเห็นหน้าสักหน่อย
ทุกคนพูดว่าคุณโจงดงามและมีเสน่ห์มาก วันนี้ผมได้เห็นแล้ว พวกเขาพูดถูก ชูยี่ คนไม่สำคัญอย่างนายจะกล้ามาที่นี่ได้ยังไง ถึงอย่างไร เขาก็เป็นแค่ตัวตลกที่หิวแสงอยากโหนกระแส
คุณฉิวก็ยกย่องฉันอย่างผิดๆ ฉันก็แค่ผู้หญิงธรรมดา และฉันไม่สมควรได้รับความสนใจจากทุกคน ฉันแน่ใจ สิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นที่นี่คือชูหยานหวังคนนั้น และแน่นอนว่าไม่เว้นแม้แต่ฉัน
ชูหยานหวังคือใคร ผมเห็นพวกเขาก็แค่โฆษณาเกินจริงในเมืองจิวเจียง
หลี่ไป่ว่าน
ไอ้โง่บัดซบ นายมันโง่แค่ไหนที่สงสัยในตัวชูหยานหวัง เอาละ อดทนไว้นายทั้งคู่ ไม่ต้องรีบร้อน ดูเหมือนทุกคนกำลังรออย่างหมดความอดทน เอาอย่างนี้เป็นไง ทุกคน ผมจะพาทุกคนไปดูการแสดงแรก เพื่อนของผมคือผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ ผมสงสัยว่าคุณคนไหนกล้าขึ้นมาบนสังเวียนไหม พื้นฐานการบ่มเพาะของชายคนนี้เท่าเทียมกับฉัน แต่ฝีเท้าของเขาเคลื่อนไหวเกินความจำเป็นมากเกินไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรที่จะจัดการกับเขา ผมจะขึ้นไปบนสังเวียนและลองดู ระวังตัวด้วย ชายคนนี้สามารถชนะได้ไหม ดูเหมือนชายผิวดำคนนั้นน่ากลัวกว่าอย่างเห็นได้ชัด
แม้ว่าชายผิวดำคนนั้นมีกล้ามใหญ่กว่า และมีการเคลื่อนไหวที่รุนแรง เขาไม่ใช่คู่ปรับของเว่ยฟูที่ได้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเป็นระบบ เล่ซี แค่เดิมพันตามฉัน ฉันรับประกันว่านายจะไม่แพ้
ตกลง ฉันเชื่อในตัวนาย พี่ชาย
เช่นนั้น เราต้องโหวตให้คนของเราชนะ
แค่เพลิดเพลินไปกับมัน นายไม่สามารถเห็นการประลองยุทธประเภทนี้ในโลกภายนอก วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ